พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ม.3 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
การรวบรวมข้อมูล ข้อมูล ในที่นี้จะแบ่งข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลดังนี้ 1. ข้อมูลเชิงปริมาณ เป็นข้อมูลที่แสดงเป็นตัวเลข หรือปริมาณ ทำให้สามารถบอกขนาดหรือปริมาณของข้อมูลนั้นได้ เช่น จำนวนนักเรียนในห้องที่เกิดในวันต่างๆของสัปดาห์ จำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาประเภทต่างๆ เช่น ฟุตบอล ว่ายน้ำ ตะกร้อ 2. ข้อมูลเชิงคุณภาพ เป็นข้อมูลที่แสดงลักษณะประเภท รูปแบบ เช่น ความคิดเห็นของนักเรียนเกี่ยวกับวิธีการประหยัดพลังงานนะครับ การรวบรวมข้อมูล การสังเกต การสำรวจ และการจดบันทึก เป็นการรวบรวมข้อมูลวิธีหนึ่ง เช่น การสำรวจจำนวนนักเรียนที่เกิดในวันต่างๆของสัปดาห์ จำนวนนักเรียนที่ชอบสีต่างๆ จำนวนต้นไม้แต่ละชนิดในโรงเรียน และนำข้อมูลที่ได้มาจำแนกข้อมูล แล้วนำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิต่างๆ เช่น แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง ตาราง
ตัวอย่างจำนวนผลไม้ชนิดต่างๆ ที่เด็กหญิงดารัตน์เก็บได้จากสวนแห่งหนึ่ง เก็บส้มได้จำนวน 7 ผล เก็บมังคุดได้จำนวน 5 ผล เก็บชมพู่ได้จำนวน 6 ผล ดารัตน์เก็บส้มได้มากที่สุด และเก็บมังคุดได้น้อยที่สุด จำนวนส้มมากกว่าจำนวนมังคุด 7 ลบ 5 เท่ากับ 2 ผล จำนวนมังคุดน้อยกว่าจำนวนชมพู่ 6 ลบ 5 เท่ากับ 1 ผล ดารัตน์เก็บผลไม้ได้ทั้งหมด 7 บวก 5 บวก 6 เท่ากับ 18 ผลนั่นเองนะครับ